สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับไฟฉายตัวใหม่ล่าสุดนะครับของ Wurkkos นะครับก็คือ TD05 นะครับนะผมบอกเลยว่าผมชอบตัวนี้มากนะครับนะผมชอบตัวนี้มากๆนะครับเพราะว่าเป็นไฟฉายที่นะครับนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทำไมถึงชอบนะครับนะมีสวิตช์ท้ายนะครับแบบ Tactical นะครับก็คือกดครึ่งได้นะครับนะหรือจะกดเต็มก็ได้นะครับนะแล้วสวิตช์ข้างตัวนี้นะครับนะก็ใช้ในการปรับโหมดนะครับนะ ครับ ตัวที่ทำให้ผมชอบก็คือใช้หลอด SFT40 5000K นะครับอยู่ในโคมผิวส้ม นะครับซึ่งแสงดีมากๆครับแสงสวยมากนะครับนะแบตเตอรี่ข้างในก็เป็น 18650 นะครับชาร์จ USB-C ตรงนี้นะครับนะ แสงดีครับแสงดีมากตัวนี้นะครับนะมี strobe มี SOS ครบเลยนะครับนะ มาดูโหมดการทำงานนิดหนึ่งครับนะจะมีโหมดแสง5โหมดเลยนะครับนะ Eco นะครับ10 ลูเมนนะครับ Low 50 ลูเมน Medium 300 ลูเมนนะครับ Medium 300 ลูเมนนี่เปิดได้ 5 ชั่วโมง High 800 ลูเมนนะครับ 2.3 ชั่วโมงนะครับนะแล้วก็ Turbo 1800 ลูเมนนะครับนะจากที่ลองดูเนี่ยไม่ได้ร้อนอะไรมากนะครับนะแล้วก็ การให้แสงนะครับนะความคงที่ของแสงในโหมด High โหมด Turbo เนี่ยค่อนข้างดีมากครับนะแช่ได้ยาวๆนะครับนะ strobe 1800 ลูเมนนะครับนะแล้วก็ SOS 300 ลูเมนนะครับนะ การกันน้ำก็ IP68 กันตก 1.5 เมตรนะครับระยะแสง 373 เมตรนะครับนะ โอเคครับมาลองดูที่โหมดการใช้งานกันนะครับนะโอเค เนี่ยนะครับ เรากดจากสวิตช์ท้ายนะครับนะกดครึ่งได้นะครับนะกดเต็มได้นะครับ ถ้าเรากดเต็มคือเปิดแล้วนะครับใช้สวิตช์ข้างในการปรับโหมดนะครับ Eco Low Medium High Eco นะครับถ้าจะเข้าเทอร์โบต้อง double click นะครับ นี่ครับเป็นเทอร์โบแล้วนะครับ กด1ครั้งก็กลับนะครับใช้งานง่ายถ้าจะเข้า strobe 3ครั้ง1 2 3นะครับ ถ้าจะเข้า SOS ก็1 2 3 ต่อจาก strobe นะครับ1 2 3ได้แล้วครับเรียบร้อย นะครับ1ครั้งกลับนะครับ มีเท่านี้ครับการใช้งาน นะครับง่ายมากๆนะครับนะ โอเคนะครับก็เดี๋ยวเราไปลองดูแสงกันเลยครับว่าเจ้าตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับนะโอเคนะครับ โอเคครับทุกท่านตอนนี้ผมอยู่ในโหมดต่ำสุดนะครับนะก็ ผมพอมองเห็นโกบาร์อีกฝั่งหนึ่งอยู่นะครับแต่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนี่คือ Eco นะครับต่อไปเราจะไป Low นะครับ เนี่ยครับ Low โอเคนะครับ Low เราก็มองเห็นประมาณนี้นะครับนะใช้ได้เลยนะครับนะ ก็สามารถที่จะพอเดินในป่าได้ครับนะ โอเคนะครับต่อไปไปที่ Medium ครับ Medium นะครับนี่ Medium โอเคเลยนะครับนะทุกท่าน Medium นี่ขี่จักรยานได้เลยนะครับใช้ในป่าน่าจะโอเคเลยนะครับแสงก็พุ่งไกลดีครับนะ เป็นระยะ100 เมตรอยู่นะครับจะส่องไปที่บ้านนะครับบ้านร้างตรงนั้นนะครับนะ นี่นะครับเห็นไหมครับ ว้าวนะ แจ๋วเลยครับนะ เดี๋ยวเราไปโหมด High กันนะครับ อันนี้คือโหมด High เห็นไหมครับ โอ้ผมชอบมากเลย High เนี่ย800ลูเมนแสงสวยมากครับ เห็นไหมครับ แสงสวยมากๆนะครับ แสงออกติดเหลืองสวยนะครับแล้วก็ นี่ High เนาะ High นะครับเราต้องไปเทอร์โบกันละ double click ครับ นะครับนี่ครับโอเคเทอร์โบสว่างเลยครับนะ สว่างแล้วก็ติดอมเหลืองหน่อยนะครับสวยนะครับแสงสวยมากนะครับไม่มีวงแหวนด้านข้างเลยนะครับนะ เป็นโคมผิวส้มนะครับโอ้ถ้าได้โคมผิวเรียบนี่คงจะพุ่งมากกว่านี้เยอะนะครับนะแต่การที่ เป็นผิวส้มเนี่ยแสงมันก็นวลสบายตานะครับนะ ระยะแสงราวๆ300 เมตรผมว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับมันก็เท่าที่ดูเนี่ยมันไม่ได้ drop เยอะมากนะครับนะคุมร้อนค่อนข้างดีเลยนะครับ นะ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมขอส่องไปที่สนามบาสอีกฝั่งเนาะนะครับให้ทุกท่านได้เห็นความสว่างของมันเห็นไหมครับ ผมยืนอยู่ที่โกบาสนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับนะส่องไปที่โกบาสตัวนั้นนะครับนะ ก็สว่างดีครับ ต้นไม้นั้นจะน่าจะระยะ50 เมตรได้มั้งนะครับนะ เนี่ยนะครับเห็นทุกอย่างชัดเจนครับนะ โอ้แสงสวยมากนะครับ น่าจะเริ่มมีการ drop ลงมาบ้างนะครับนะคือแต่ว่าหัวไม่ร้อนนะ หัวไฟฉายไม่ร้อนเลยครับนะหัวไฟฉายไม่ได้ร้อนอะไร นะครับอุ่นๆนะครับเนี่ยแต่ผมมองไปที่ตัวบ้านเนี่ยผมรู้สึกว่ามันสว่างน้อยลงจากตอนแรกนะครับนะ เนี่ย ถ้ามัน drop แล้วนะครับ ผมกดหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะต้องกลับไปที่นะครับนะ High นะครับนะเดี๋ยวเราดูนะครับนะว่ามันเป็นยังไงนะครับผมยังรู้สึกว่ามันสว่างกว่า High อยู่นะตอนนี้ หัวไม่ได้ร้อนมากนะครับอุ่นถือได้สบายนะครับนะผมลองกดดูนะครับหนึ่งครั้ง ลองมาดูกันครับ เห็นไหมครับ มัน drop มาแต่ว่ายังสว่างกว่า High นะ อันนี้คือ High นะครับนะ เดี๋ยวเรียกเทอร์โบใหม่เนาะ เนี่ยครับเห็นไหมครับโอเคนะครับ ก็ถือว่าเป็นความสว่างที่โอ้ค่อนข้างเยอะแล้วก็นะครับ คงที่นะครับนะแสงสว่างคงที่ของมันเนี่ยค่อนข้างดีไม่ drop ลงมาเยอะมากนะครับ เหมือนบางรุ่นนะถือว่าโอเคเลยครับนะ driver ตัวนี้นะครับ ไปลองดู strobe กันนะครับ1 2 3เนี่ยครับโอเคเลย SOS 1 2 3นะครับทำนองนั้นครับโอเคนะครับ ผมกดหนึ่งครั้งเพื่อกลับนะปั๊บมันกลับมาที่ high นะครับ เท่าที่ผมดูเนี่ยนะครับนะซึ่ง high นี่มันเหลือๆเลยนะครับนะผมถือว่าออกแบบมาโอเคเลยนะ เพราะว่าเราก็น่าจะใช้กันที่ high กันโดยส่วนใหญ่นะครับนะลากกันนานๆนะครับเดี๋ยวไปเทอร์โบใหม่นะครับ โอเคนะครับนะโดยรวมนะครับทุกท่านก็เป็นไฟฉายที่น่าเล่นมากๆนะครับ มันมีฟังก์ชันหนึ่งผมลืมบอกนะครับ ตัวนี้มันสามารถกดครึ่งนะครับที่สวิตช์ท้าย 2 ครั้งได้นะครับ เพื่อเรียกเทอร์โบนะครับ ไม่ใช่เรียก strobe นะครับนะตัวนี้มันจะแตกต่างจากรุ่นอื่น อย่างเช่น FC12 หน่อยนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับนะทำนองนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองโชว์ให้ดูนะ เดี๋ยวสมมุติว่าผมอยู่ที่โหมด low นะครับนะผมขอปิดนะครับปั๊บนะครับ แล้วก็ tap 2ครั้งครับ นี่ครับได้เลยครับเห็นไหมครับปั๊บปั๊บได้แล้วเทอร์โบนะครับนะครับทำนองนั้นนะครับนะตอนนี้ผมอยู่ที่โหมด low นะครับ medium high นะครับ สรุปโดยรวมนะครับ เป็นไฟฉายที่น่าเล่นมากนะครับนะก็แสงดีนะครับนะโดยส่วนตัวก็ชอบนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้การเรียกเทอร์โบเนี่ยมันน่าเรียก strobe เนี่ยน่าจะเป็นแบบกดท้าย 2 ครั้งนะครับแต่ Wurkkos อาจจะต้องการให้มีความแตกต่างจากไฟฉายรุ่นอื่นๆ มั้งก็เลยออกแบบมาเป็นเทอร์โบนะครับนะตัวนี้แสงดีมากครับนะคือชอบเลย แต่ถ้าเป็นไปได้อยากให้ใช้แบต 21700 จะดีเพราะว่ามันใหญ่ขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงเองนะครับนะถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ไป 21700 ครับ เราจะได้มีแบตเตอรี่นะครับที่เปิดใช้งานไฟฉายเนี่ยได้นานขึ้นนะครับนะโอเคเลยนะครับ ตอนนี้คือโหมด high นะครับนะทุกท่านนะครับ ก็เกี่ยวกับไฟฉาย Wurkkos TD05 ตัวนี้นะครับนะก็คงมีเท่านี้ครับนะผมแนะนำเลยครับว่ามันน่าเล่นนะครับ เพราะว่าแสงมันดีมากนะครับนะโอเคนะครับทุกท่านก็คงมีประมาณนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับผม สวัสดีครับ